สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมที่ทุกธาตุราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายมีทั้งตรงและไม่ตรง ให้ดูเป็นความบันเทิง ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามทุกไลค์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลย มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คุณนึกเสียดายความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนเดิม มองย้อนไปในอดีตที่คุณรู้สึกว่ามันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน คุณนึกเสียใจนะกับสิ่งที่คุณได้ทำลงไปด้วย บางทีคุณก็คิดว่าตัวเองอาจจะมีส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ หรือบางกรณีบางคนแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณยังมีใจต่อเขา ไม่ว่าจะส่งข้อความทักหาเขา แต่เขาไม่ได้เปิดอ่านไม่ตอบกลับ โทรไปก็ไม่รับสาย สิ่งนี้ที่เกิดขึ้น มันทำให้คุณกำลังยอมรับความจริงอะค่ะว่าความสัมพันธ์มันได้จบลงแล้ว ถึงอย่างนั้นคุณก็ยังรอเขา ถ้าเขากลับมาคุณก็จะให้โอกาส คุณยังรักเขาอยู่ ยังมีความมั่นคงกับเขาคนเดียว คุณพร้อมที่จะเปิดใจเรียนรู้กันใหม่เสมอ คุณใจกว้างใจดี เป็นผู้ให้เป็นคนใจใหญ่นะคะ บางคนก็เป็นสายเปย์ด้วย นี่คือพลังงานทางฝั่งของคุณนะคะ มาดูพลังงานคนที่คุณนึกถึง พลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงนะคะ เขาเป็นคนที่มีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ perfect นะคะ มีทุกอย่างให้พร้อม มีทุกอย่างอะค่ะที่คนส่วนใหญ่ปรารถนาที่จะมีนะคะ มีบ้านมีรถมีสุขภาพดี มีคนรักที่ดีที่ใช่ แล้วเขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วย หลายๆครั้งเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ no สน no care เพราะว่าเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาแล้ว เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความมั่นใจสูงมากๆเลย ความสัมพันธ์กับคุณก็คือจบลงไป จบลงแล้วเขาเองก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเศร้า หรือเสียใจอะไรนะคะ ในทางกลับกันเขากลับ มีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขนะคะ บางทีมีตัวเลือกทางเลือก มีคนเข้าหาเขา เขามีความสุขกับชีวิตของเขา ในขณะที่คุณกำลังเศร้าเสียใจเสียดายกับความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เขาไม่ได้มาเสียใจเหมือนคุณนะคะ เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระ แบบมีความสุขด้วยตัวเองได้ ใครเข้ามาเขาก็พูดคุย ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่พูดจาดีน่าเชื่อถือมีความรู้ และที่สำคัญเขาก็เป็นคนที่มีความโชคดีนะคะ ทำบุญบ่อยเข้าวัด หรือบางทีก็จะเป็นคนที่ มีเซนส์ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ให้ความรู้กับหลายๆคนได้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนทั่วไปได้เหมือนกัน ความที่เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีผู้คนยอมรับนะคะ ดังนั้นเขาไม่ได้มาโฟกัสในเรื่อง ความสัมพันธ์ที่สิ้นสุดไปกับคุณนะคะ เขาสามารถใช้ชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุขด้วยซ้ำ อันนี้คือพลังงานของเขา ขอดูสถานการณ์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ว่ามันจบกันไปเนี่ยเป็นเพราะเหตุใด ขึ้นมาเป็น7ดาบ ซึ่งก็หมายถึง การสิ้นสุดความสัมพันธ์เนื่องจากการ ไม่พูดจริง ความไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ โกหกหลอกลวง แอบทำอะไรลับหลัง หรือแอบมีความสัมพันธ์อื่น โดยที่คุณไม่รู้นะคะ พอ เรื่องราวมันได้ถูกเปิดเผย ก็ทำให้ความสัมพันธ์ได้มีการสิ้นสุดลงนะคะ ตัวเขาเองเขาก็ยอมรับในการกระทำของตัวเอง เขาก็ยอมจบนะคะ และเขาก็สามารถที่จะ ปรับ การใช้ชีวิตของเขาได้ เขาสามารถปรับตัวได้อะค่ะ จะมีคุณหรือไม่มีคุณ เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะคะ ไม่ง้อไม่แคร์ไม่สนด้วยซ้ำ แม้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเอง เขาไปโฟกัสในเรื่องของเขาค่ะ การสร้างอนาคต ทำมาหากินหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว ดังนั้นพลังงานของเขาต่างจากของคุณนะคะ ในขณะที่คุณกำลังเสียใจเสียดาย กับเรื่องราวในอดีตกับเขาอะค่ะ คนคนนี้เขาไม่ได้มารู้สึกเศร้าเสียใจใดๆ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเอาจริงๆแล้ว เขายังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูดี ดูน่ารักมีเสน่ห์มีออร่า เขายังมองว่าคุณเป็นเหมือนกับคนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาด้วย เขาไม่เคยเจอใครที่ดีเท่าคุณมาก่อนเลย บางคนทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งใจดีนะพลังงานผู้ชายก็ได้นะคะอาจจะแบบสวยหล่อบุคลิกดี แต่งตัวดีน่ารักที่สำคัญคือใจดีกับเขามากๆ ตั้งแต่เขาคบหากับใครมาหรือว่ามีความสัมพันธ์กับใครมา คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมที่สุดนะคะ แล้วเขาเองก็มีช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะสร้างอนาคตไปกับคุณ แต่ว่าเขาเองก็รู้สึกสำนึกผิดอะค่ะกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขารู้สึกว่าตัวเขานั่นแหละเป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ที่ ทำให้ทุกอย่างต้องจบลงนะคะ ในตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็คือความรู้สึกสำนึกผิด แล้วก็อยากที่จะ ให้ทุกอย่างได้ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เขา รู้ซึ้ง ถึงการกระทำของตัวเองว่ามันไม่ดี แล้วก็บางทีที่ผ่านมาก็ทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมอะค่ะ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณนะคะ ตอนนี้ก็คือสำนึกผิดแล้ว นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะคะ แล้วมาดูกันว่าคนคนนี้เนี่ย เขา อยากที่จะทำอะไรไหม เขาอยากที่จะทำอะไร กับความสัมพันธ์นี้ไหม เอาจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะ อยู่ได้ เขาสามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะคะ เพราะว่าตัวเขาจริงๆเขาสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขอะค่ะ เขามีเงิน เขามีโอกาสดีๆเข้ามา มีตัวเลือกทางเลือก ดังนั้น ถ้าถามว่าเขาจะ เข้ามาหาคุณ ใน เร็วๆนี้ไหมในตอนนี้ต้องบอกว่ามันยังนิ่งอยู่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เขาก็ยังมีตัวเลือกทางเลือก ยังไม่พร้อมที่จะปักหลักกับใครอย่างชัดเจน แต่ว่าในอนาคตก็ดูว่าเขามีแพลนที่จะกลับเข้ามา ทักทายพูดคุยกับคุณอีกนั่นเองนะคะ ในตอนนี้อาจจะยัง แต่ในอนาคตก็คือจะมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามา เขาอยากจะกลับเข้ามาพูดคุยสานความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆ ดังนั้นเดี๋ยวขอให้ ไพ่แนะนำคนก็แล้วกันนะคะ ขอให้ไพ่แนะนำคุณไพ่แนะนำนี่ก็หมายถึง การที่ไพ่ไปสื่อสารกับ พลังงานในตัวของคุณนะคะเพราะว่าไพ่ก็ สำหรับเหมียวเล่าไพ่ก็คือเหมือนกับเป็นตัวกลางสื่อนั่นเองนะคะ ไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับพลังงานในตัวคุณที่ต้องการจะแนะนำคุณคะ ไพ่กำลังบอกว่าให้คุณนะคะมีความหนักแน่นแล้วก็มีความกล้า ที่จะคิดพิจารณาความสัมพันธ์นี้ให้รอบคอบให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ว่าคุณจะสามารถไปต่อเขาได้ไหม ให้มองทุกอย่างตามหลักของเหตุผลตามความเป็นจริง จริงอยู่คุณอาจจะรักเขามากต้องการเขาแต่ให้คุณกลับมามองตัวเองมองว่าคุณต้องการความมั่นคงต้องการคนที่จริงใจเปิดเผยกับคุณนะคะดังนั้นไพ่แนะนำว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิตจะกลับเข้าสู่สมดุล คุณจะมีหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าในอนาคตคุณจะเจอคนใหม่หรือต้องการกลับไปหาคนคนนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะแต่ไพ่กำลังบอกว่าสิ่งที่คุณจะพบเจอในอนาคตก็คือท้ายที่สุดแล้วคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีทุกอย่างพร้อมและก็มีชีวิตที่ดีกว่าเขาเยอะมากเลยด้วย คนที่เคยนอกใจคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณในวันนั้น เขาไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่าคุณได้ ถึงเวลาจริงๆแล้วคุณจะเป็นฝ่ายเลือกเขานะคะไม่ใช่เขาเลือกคุณดังนั้นคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เองแล้วคุณจะเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้คุณจะกำหนดชีวิตกำหนดเส้นทางด้วยตัวของคุณเองคุณจะไม่ใช่ตัวเลือกทางเลือกของใครทั้งสิ้นดังนั้นให้คุณพิจารณาเอาเองนะคะโอเคก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ